สวัสดีครับท่านผู้ชม ชมรมสื่อดอนเมืองสัญจร พาท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอล พรานไพลี สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ซอยบึงขวาง 3 แยก 18 เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ไปชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมสัมพันธไมตรีการกุศล ประเภทผู้สูงอายุ เริ่มการแข่งขันกันตั้งแต่เวลา 09.00 น. ถึง 16.30 น. ของวันนี้ วันที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2565 เรานำคู่การแข่งขันระหว่างอิสดาฮัตอินเตอร์ พบกับชมรมผู้ปกครองบ้านคลอง10 FC ตลอดทั้งการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ชาญวิทย์ มีมูซอ ประธานจัดการแข่งขัน วัตถุประสงค์และความมุ่งหวังของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ มาให้ผู้ชมได้รับชม เราไปติดตามชมบรรยากาศภายในงานพร้อมๆกันครับ
อยู่แล้วก็ไงแทงเน้นเข้ามาแล้วก็โอ้โหมา <laughs> นะนายกอเดชนะผู้ทำประตู โอ้โหไม่รู้กันนะครับลูกนี้เป็นประตูไปแล้วนะจังหวะสุดท้ายนี่ไปเข้าเท้าของบ้านของสิบ
อย่าเร่งอย่าเร่งมือ
บ้านของสิบขวางขึ้นกลับมานะแล้วก็ไปทางด้านซ้ายโยกไปทางด้านซ้าย แล้วแทงลึกเข้ามาติดบอสเจมส์บอสเจมส์จ่ายให้เพื่อนสวยงามแล้วลูกนี้ดึงบอลลงแล้วยังไงนะหมุนหนึ่งรอบแล้วคืนกลับมานะแล้วตีบอลออกข้างมานะแล้วก็
ตาบีบตัวหน้าเลย
บอลเสมอแล้วนี่
ตาไม่บีบเขา
ทางด้านอิดาฮัด
นู่นแล้วคุณไปเข้าตรงนู้นเข้าไม่เป็น
แอนอินเตอร์
นั่นแหละ
เป็นรายการฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์ชาญวิทย์ FC ครับผมร่วมกับสนามฟุตบอลพันไพลีนะครับมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้กลุ่มเพื่อนๆที่ผมเคยได้ไปทำการแข่งขันได้กลับมาพบปะสังสรรค์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้ห่างไกลจากโรคระบาดตอนนี้ครับโควิด -19 นะครับผมอยากให้ครับผม คนผู้สูงอายุได้หันออกกลับมาออกกำลังกายบ้างครับเพราะช่วงนี้ สถานการณ์โรคระบาดในบ้านเรามันใกล้มันเยอะมากนะครับผมอยากให้เราแบบออกกำลังกายให้ห่างไกลกับโรคระบาดต่างๆนะครับผมเพื่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมเป็นสนามฟุตบอลพานไพรีนะครับผมบึงขวาง 3 แยก 18 เขตมีนบุรีครับผม ติดต่อที่คุณสมศักดิ์คมม่วงนะครับผมเบอร์โทร 086 886 7444 ครับผมเป็นผู้ดูแล